สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ขอรีวิวเส้นทางหลวงหมายเลข 106 อีกครั้งครับ ซึ่งเป็นเส้นทางจากอำเภอป่าซางไปยังบ้านโฮ่งครับ จุดเริ่มต้นก็จะเริ่มที่แยกสปุงครับ ไปยังอำเภอบ้านโฮ่งก็จะใช้ระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตรครับ จริงๆแล้วเส้นทางนี้ผมก็ได้ทำรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนหน้านี้มาหลายครั้งครับ ก็จะเป็นช่วงของการเริ่มตั้งแต่ที่จะทำถนนใหม่ๆนะครับ แล้วก็มายังปัจจุบันครับ ก็จะได้เห็นความคืบหน้าเรื่อยๆครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ผมเดินทางประจำนะครับ ก็สำหรับเส้นทางในวันนี้ก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ผมก็จะพารีวิวการความคืบหน้านะครับในการก่อสร้างนะครับถนนหมายเลข 106 ครับ ป่าซางบ้านโฮ่งลี้ ใครที่เคยใช้นะครับก็จะสามารถเดินทางไปยาวๆครับไปยังจังหวัดตากแล้วก็สามารถที่จะแวะเที่ยวชมนะครับสองข้างทางนะครับในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับได้อย่างมากมายนะครับ ก็ต้องขอรีวิวกันอีกสักครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าคลิปที่ผ่านมานะครับ จุดสิ้นสุดก็จะอยู่ตรงที่จะเลี้ยวซ้ายไปยังอำเภอทุ่งหัวช้างครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวที่เป็นเส้นทางที่มีการก่อสร้างนะครับที่ค่อนข้างที่จะใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ก็ใช้ระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตรครับ ก็ถือว่าได้รีวิวให้ท่านผู้ชมนะครับได้สำรวจเส้นทางนะครับ ได้เห็นความคืบหน้านะครับว่าตอนนี้ถนนหนทางนะครับ เส้นทางนี้นะดีขึ้นขนาดไหนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางที่น่าใช้นะครับ แล้วก็น่าสัญจรไปมานะครับได้สะดวกครับผม ก็จุดเริ่มต้นนะครับ อย่างที่บอกจากต้นคลิปนะครับ ก็เริ่มจากแยกสปุงครับ ส่วนที่เป็นเขตของอำเภอป่าซางครับ ส่วนจุดที่เริ่มนะครับที่จะ มีเริ่มมีการ ทำถนนนะครับขยายหนทางใหม่เนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่จุดที่ จะเลยปากทางเข้าวัดพระพุทธบาทตากผ้าครับ ที่เป็นในส่วนของเขตอำเภอป่าซางครับ ก็พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าเราเริ่มจากแยกสปุงครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3-4 กิโลเมตรครับก็จะถึงจุดเริ่มต้น ที่มีการ ขยายนะครับ ถนนหนทางใหม่นะครับให้กว้างกว่าเดิมนะครับเป็นแบบ4เลนนะครับเพื่อที่จะ รถสัญจรได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ ก็ อย่างที่ผมได้บอกไป ผมก็เคยรีวิวมาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็น2เลนนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้ทำถนนใหม่นะครับมาจนกระทั่ง ช่วงของการขยายเริ่มก่อสร้างครับ นี่ครับ ถ้าเลยจุดนี้ไปสักนิดหนึ่งครับจุดที่เป็นปากทางเข้า วัดพระพุทธบาทตากผ้าครับ ก็จะเป็น จุดที่เริ่ม มีการขยาย นะครับเส้นทางหลวง106ครับ ก็ ถ้าเริ่มจากจุดนี้ไปครับ ก็จะเป็นเส้นทาง4เลนนะครับ บวกกับช่วงที่เป็น6เลน บางช่วงนะครับก็จะยาวไปจนถึงอำเภอ บ้านโฮ่งนะครับ เลยทีเดียวก็วันนี้ ผมเองก็ได้มีโอกาสผ่านไป ทำธุระอย่างอำเภอบ้านโฮ่งนะครับจังหวัดลำพูนก็ ถือโอกาสเป็นการรีวิวให้ดูอีก ครั้งหนึ่งครับ ก็สำหรับใครที่เคยชมคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ ถ้าเข้ามาชมอีกก็จะ เป็นเส้นทางที่ ยาวมากขึ้นนิดนึงครับ ก็ ใช้ระยะเวลาไม่นานครับผมเองก็ ไหนๆก็ได้มีโอกาสผ่านเส้นทางนี้แล้วก็ ถือโอกาสรีวิวให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งครับก็ถือว่าเป็นการ เห็น การพัฒนานะครับเห็นการความคืบหน้า ของเส้นทางนี้ ที่ เริ่มมีการ ก่อสร้างที่จะเริ่มเสร็จสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นระยะทางนะครับประมาณ 20 กว่ากิโลเมตรนะครับที่จะเริ่มจาก ที่ผมได้บอกไปก็คือเลยปากทางเข้า วัดพระพุทธบาทตากผ้ามานิดนึงนะครับก็จะ เป็นเส้นทางสวยๆครับทาง4เลนนะครับให้พี่น้องได้เดินทาง สัญจรกันแบบ สะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็ ชมทิวทัศน์สองข้างทางที่ มีความสวยงามนะครับ ในช่วงบรรยากาศ หน้าหนาวแบบนี้ด้วยนะครับในช่วง กลางเดือนมกราคม 2568 ครับ ก็ จุดนี้ครับก็ถือว่าเป็นจุดที่มีการก่อสร้างที่ค่อนข้างจะ เสร็จสมบูรณ์ ใกล้ๆจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็ มีการ ตีเส้นขีดเส้นนะครับแล้วก็มีการ ก่อสร้างนะครับ ไฟกิ่งนะครับไฟทางที่ ก็ถือว่า ได้ ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีเพียงเป็นบางจุดเท่านั้นนะครับที่ ยังต้อง มีการ ก่อสร้างที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็เพียงบางส่วนเล็กน้อยครับ สำหรับเส้นทาง หมายเลข106ครับที่ มีการก่อสร้าง มานานนะครับ น่าจะใช้ระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ น่าจะ3ปีได้นะครับเพราะว่าผมเองก็ผ่านเส้นทางนี้มาตลอดนะครับ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆครับแล้วก็ อยากจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันเรื่อยๆครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ตรงนี้ก็เป็น ตัวอำเภอป่าซางนะครับอีกโซนหนึ่งนะครับที่ เลยจาก โรงพยาบาลป่าซางมานะครับโซนนี้ก็จะเป็น6เลนนะครับเพราะว่าเป็นเขตชุมชนครับ ก็จะ มีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับก็ต้องแบ่งช่องทางจราจรเพิ่มมาอีก นะครับฝั่งละ3เลนก็จะเป็น6เลนนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางครับ แล้วก็เดินทางได้สะดวกนะครับ ก็ใช้ความเร็ว ในความเร็วที่ พอเหมาะครับความเร็วที่เหมาะสมนะครับก็อย่าเร็วมากจนเกินไปครับเพราะว่า มันก็เป็นเขตชุมชนนะครับแล้วก็ผ่านโรงเรียนด้วยนะครับ ส่วนจากจุดนี้ไปก็สามารถที่จะใช้ความเร็วได้ ปกตินะครับก็อยู่ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับก็ขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วกันครับ ก็สำหรับเส้นทางนี้นะครับ ก็ถือว่าใครที่ผ่านใช้เส้นทางนี้เป็นประจำหรือใครที่ ต้องใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางไปทำงานนะครับก็ถือว่า ก็ทำเวลาได้ ดีขึ้นมากครับ จากแต่ก่อนที่เป็น2เลนนะครับที่ค่อนข้างจะแซงยาก นะครับต้องอาศัย จังหวะ ดีๆนะครับก็ตอนนี้ก็ เดินทางกันได้สะดวกสบายมากขึ้นครับ สำหรับรถยนต์นะครับรถใหญ่ ส่วนถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็สะดวกเช่นเดียวกันนะครับไหลทางก็ค่อนข้างกว้างครับ แต่ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับสำหรับ คนที่อยู่บ้านละแวกนี้นะครับก็ต้อง จะเข้าซอยนะครับข้างทางก็ จะต้อง มายูเทิร์นนะครับที่เป็นระยะทางไกลขึ้นมาสักนิดหนึ่งครับ ก็คลิปที่ผ่านๆมานะครับ ผมก็จะ สิ้นสุดอยู่ณจุดนี้นะครับ จุดที่จะเลี้ยวซ้ายไปยังอำเภอ ทุ่งหัวช้างนะครับ คราวนี้ผมก็จะ รีวิวต่อนะครับ ยาวไปยัง อำเภอบ้านโฮ่งนะครับ จังหวัดลำพูนครับ ซึ่งเป็นอีกอำเภอหนึ่งครับที่ อยู่ติดกับอำเภอป่าซางนะครับ แล้วก็ โซนทางตอนใต้ก็จะติดกับ อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ เส้นทางหลวงหมายเลข 106 ครับ ลำพูนป่าซางบ้านโฮ่งลี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นเส้นทางหลวงที่ มีการก่อสร้างนะครับ เป็นถนน ขยายเป็นถนน4เลนนะครับ เรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนของที่เป็น อำเภอบ้านโฮ่งนะครับ เขาก็จะมีการ ก่อสร้างเสร็จก่อนนะครับ ในส่วนที่เป็นโซนของ อำเภอป่าซางนะครับ มานานแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะ ก่อสร้างถนน4เลนเนี่ยเสร็จก่อน เส้นที่เป็น โซนป่าซางเนี่ย น่าจะเป็นปีนะครับ ก็ หลังจากที่ทางเส้น 106 ป่าซางนะครับ ได้ก่อสร้างเสร็จนะครับ ก็ถือว่าได้เชื่อมต่อกันนะครับ แบบ smooth ไปเลยครับ เป็น เส้นทาง 4 เลนนะครับ ยาวๆไปเลยครับ จากอำเภอป่าซางนะครับ ไปยัง อำเภอบ้านโฮ่งครับ แล้วก็ยาวไปยังอำเภอลี้ครับ ซึ่งเป็น อำเภอที่ อยู่ตอนใต้นะครับของจังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็ เป็นเขตติดต่อกันระหว่าง อำเภอสำเงาจังหวัดตากนะครับ ก็ผมเองก็มีโอกาสได้มา ทำธุระครับอย่างอำเภอบ้านโฮ่งครับ ก็เลยถือโอกาสรีวิวครับเส้นทาง ความคืบหน้าตรงนี้นะครับให้ดู ก็ เส้นทางนี้ก็สามารถที่จะวิ่งไปยาวๆครับ ไปถึงจังหวัดสุโขทัยแล้วก็ ยาวลงไปยัง กรุงเทพมหานครได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งครับที่ แนะนำสำหรับ ใครที่ต้องเดินทางไกลๆนะครับ จากภาคเหนือ ลงไปยังภาคกลางนะครับ กรุงเทพมหานครก็ ช่วงนี้ก็ถนนหนทางหลายเส้นนะครับ ก็มีการก่อสร้าง มีการขยายถนนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะ เดินทางยาวๆนะครับ จากภาคเหนือโซนจังหวัดลำพูนลงไปยัง กรุงเทพก็สามารถใช้เส้นทางนี้อีกเส้นทางหนึ่งนะครับได้ ก็ สำหรับในคลิปนะครับก็จะเป็นการรีวิวนะครับเส้นทางสั้นๆครับ20 กว่ากิโลเมตร จากอำเภอป่าซางครับไปยังอำเภอ บ้านโฮ่งครับ ก็ถือว่าเป็นการ แนะนำนะครับ การรีวิว เส้นทางหลวงครับ ที่ ค่อนข้างจะเดินทางได้สะดวกนะครับแล้วก็ รับชมนะครับวิวทิวทัศน์สองข้างทางไปด้วยนะครับ ในส่วนของอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับก็จะมี แหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ ค่อนข้าง จะ สำหรับตัวผมเองนะครับก็ไม่ค่อยจะสันทัดเท่าไหร่นะครับในส่วนของอำเภอบ้านโฮ่งนะครับไม่ค่อยได้ ไปเที่ยวเท่าไหร่นะครับแต่เท่าที่ดูรีวิวนะครับแล้วก็ เท่าที่ศึกษาข้อมูลมานะครับก็จะมี แหล่งท่องเที่ยวที่เป็น ดอยช้างป่าแป๋นะครับ นะ แล้วก็มี วัด พระพุทธบาท3ยอดนะครับแล้วก็เป็น วัดบ้านโฮ่งหลวงนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับ แหล่งท่องเที่ยวที่ กล่าวไปนะครับเพราะผมเองก็ยังไม่ได้มีเวลานะครับยังไม่ได้มีโอกาสที่จะ ไปยัง เที่ยวนะครับเช็คอินอำเภอบ้านโฮ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวจริงๆจังๆสักทีนะครับก็ วันนี้ได้มาทำธุระครับยังอำเภอบ้านโฮ่งก็ถือว่า ได้รีวิวนะครับเส้นทาง ที่เป็นถนน4เลนนะครับแล้วก็บางส่วนก็เป็น6เลนให้ท่านผู้ชมนะครับที่เป็นสายเดินทางนะครับนักเดินทางให้ชมกันก่อนนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับจากในคลิปนะครับ ไกลๆนั้นก็เราก็จะเห็นดอยครับไกลๆ ก็เข้าใจว่าเป็นดอยช้างป่าแป๋นะครับที่เป็น เขตของอำเภอบ้านโฮ่งครับที่ผมได้กล่าวไปนะครับแหล่งท่องเที่ยว ที่เป็น ขึ้นชื่อของอำเภอบ้านโฮ่งครับ ดอยช้างป่าแป๋ครับ พระพุทธบาท3ยอด แล้วก็ วัดบ้านโฮ่งหลวงนะครับที่ เท่าที่ผมได้ศึกษาข้อมูลมานะครับ ก็ถือว่าเส้นทางนี้ครับ ที่เราเห็นดอยไกลๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสวยงามนะครับอีกที่หนึ่งนะครับที่ แนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมานะครับ สามารถที่จะแวะท่องเที่ยวนะครับในส่วนของ อำเภอบ้านโฮ่งได้นะครับกับ สถานที่ท่องเที่ยวหลักๆที่ผมได้แนะนำไปนะครับ ก็ ส่วนใครที่ไม่ได้แวะเที่ยวนะครับ ที่ต้องการจะไปเที่ยว ที่ไกลกว่านี้นะครับ หรือต้องการที่จะไปเที่ยวยังอำเภอลี้นะครับ ก็ใช้เส้นทางนี้เช่นเดียวกันครับ ที่จะไปยังอำเภอลี้ครับ ซึ่งเป็น แหล่งท่องเที่ยว นะครับที่ถือว่าเป็นตัวชูโรงนะครับให้กับ จังหวัดลำพูนนะครับ ก็เส้นทางนี้เช่นเดียวกันครับ 106 บ้านโฮ่ง ที่เขาจะไปเที่ยวยังอุทยานแห่งชาติแม่ปิงครับ ที่ จะไปแคมปิ้งกันนะครับ ในส่วนที่เป็น อุทยานแห่งชาติแม่ปิงก็จะมีน้ำตกก้อหลวงครับที่น้ำตก ค่อนข้างสวยงามครับสวยงามมาก แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ เป็นตัวชูโรงให้กับจังหวัดลำพูนนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ มารีวิวในส่วนที่เป็นเส้นทาง อำเภอบ้านโฮ่งนะครับ ก็ถือว่าได้ดูบรรยากาศ ตัวอำเภอของอำเภอบ้านโฮ่งครับจังหวัดลำพูน แล้วก็ได้ แนะนำที่ท่องเที่ยวนะครับ หลักๆของอำเภอบ้านโฮ่งให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบเป็นข้อมูลด้วยนะครับ ก็สำหรับตัวอำเภอบ้านโฮ่งครับก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ก็ ถ้าเปรียบเทียบกับอำเภอป่าซางนะครับที่ได้ผ่านมานะครับ ก็จะบางส่วนก็ ที่เป็นตัวอำเภอก็ จะค่อนข้างจะ แคบเล็กน้อยนะครับสำหรับบางส่วนนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของอำเภอบ้านโฮ่งเนี่ย ระหว่างสองข้างทางก็ถือว่ากว้างขวางนะครับสำหรับถนนหนทางนะครับ แล้วก็ ถือว่ามีวิวทิวทัศน์นะครับให้เห็นดอยไกลๆนะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับ อีกอำเภอหนึ่งครับที่ เป็นเขตของจังหวัดลำพูนนะครับ ก็ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็สามารถที่จะ แวะเที่ยวได้นะครับ ทั้งอำเภอป่าซางอำเภอบ้านโฮ่งครับ แล้วก็ถ้าขับรถต่อไปอีกครับ ก็ไปเที่ยวอย่างอำเภอลี้ครับจังหวัดลำพูน ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมเองก็ รีวิวส่วนที่เป็นเขตของอำเภอบ้านโฮ่งครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกอำเภอหนึ่งนะครับ ที่ก็ น่าแวะเที่ยวชมนะครับ อย่างสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับที่ผมได้กล่าวไป นะครับ ก็ สำหรับตัวอำเภอบ้านโฮ่งเองนะครับ ถ้าจะไปยังแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะครับ ที่เป็นเขตใกล้เคียงนะครับ อย่างเช่น ดอยอินทนนท์นะครับ ที่เป็น เขตของอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะไปได้ครับ แล้วก็ ระยะทางก็ไม่ไกลมากนะครับ ถือว่า เป็นโซนที่ โซนกลางๆนะครับที่สามารถที่จะไปเที่ยวยังอุทยานแห่งชาติแม่ปิง แล้วก็อุทยาน แห่งชาติดอยอินทนนท์ได้นะครับก็ระยะทางก็ อยู่ในรัศมีไม่เกิน100กิโลเมตรนะครับฟังดูแล้วอาจจะ รู้สึกว่าไกลนะครับแต่ว่าถ้าเราขับรถไปเรื่อยๆครับขับแบบเพลินๆนะครับชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางเนี่ยก็ถือว่า ไม่นานนะครับใช้ระยะเวลาไม่นานแล้วก็ ถนนหนทางก็ ดีครับ ไม่ได้เป็นดอย อะไรที่สูงชันอะไรมากมายครับเพราะว่าเป็นเส้นทางหลวงหลักๆอยู่แล้วครับเป็นเส้นทางหลวง ในส่วนของ ทางหลวง106นะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปยัง108ได้นะครับที่จะไป อย่างอำเภอจอมทองนะครับไปเที่ยวดอยอินทนนท์ได้ ครับ ก็ บรรยากาศดีๆนะครับในช่วงเช้าครับของ วันหยุดนะครับที่ผมไปทำธุระยังอำเภอบ้านโฮ่งครับ ก็ถือโอกาสได้ รีวิวให้ท่านผู้ชม ได้ดูครับสำหรับใครที่ยังไม่เคย มาเที่ยวยัง จังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็ยังไม่เคยมา เที่ยวยัง อำเภอบ้านโฮ่งครับก็ถือโอกาสได้ ชมนะครับได้สำรวจเส้นทางนะครับอำเภอบ้านโฮ่งไปด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกอำเภอหนึ่งครับที่ น่าแวะเที่ยวชม สถานที่ท่องเที่ยวของเขานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการ รีวิวครับโซนที่เป็น ตัวอำเภอบ้านโฮ่ง ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ครับข้างหน้าก็เป็น บรรยากาศนะครับที่ค่อนข้างว่าสวยงามเลยทีเดียวครับ เห็นเป็นดอยค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็ เป็น ตัวอำเภอบ้านโฮ่งนะครับสองข้างทางก็ถือว่า เป็นอีกอำเภอหนึ่งครับของจังหวัดลำพูนที่ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับในส่วนที่เป็นตัวอำเภอ นะครับมีร้านค้ามีบ้านเรือนนะครับแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ นะครับที่สวยงามนะครับเห็นเป็นดอยไกลๆครับก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นดอยช้างป่าแป๋นะครับ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับตามที่ผมได้ ศึกษาข้อมูลมานะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเขานะครับ ก็นี่ก็เป็นตัวอำเภอของเขาครับ ก็ถือว่าใหญ่นะครับแล้วก็มีความกว้างขวางครับ มีความเจริญ ถือว่ามีความเจริญมากในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ จะไกลออกมาจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนประมาณ 40 กิโลเมตรได้ครับ ก่อนจะเป็นอำเภอบ้านโฮ่งก็จะเป็นอำเภอป่าซางนะครับ อย่างที่ได้รีวิวช่วงต้นๆคลิปให้ดูไปครับ ถัดจากอำเภอบ้านโฮ่งก็จะเป็นอำเภอลี้ครับจังหวัดลำพูน ก็จะสิ้นสุดที่อำเภอลี้แล้วก็จะเชื่อมต่อไปยัง อำเภอสามเงาของจังหวัดตากนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ก็เป็นเขต บริเวณ ตัวอำเภอบ้านโฮ่งครับ ถือว่า มีความเจริญแล้วก็มีความสวยงามครับ เพราะว่า เห็นดอยนะครับ เห็นดอยไกลๆ แล้วก็ ถือว่าน่าอยู่นะครับ ก็ เป็นอำเภอที่เงียบสงบนะครับ แล้วก็บรรยากาศถือว่าดีเลยทีเดียวครับ เองก็มาทำธุระครับ ก็ถือโอกาสรีวิวให้ท่านผู้ชม ได้ชมบ้านชมเมืองครับของอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนไปด้วยครับ ก็สำหรับ เส้นทางนี้นะครับที่เลี้ยวซ้ายไปยังหอนาฬิกาเนี่ย เราสามารถที่จะ ขับรถ ไป เที่ยวต่อได้นะครับ สามารถที่จะไปยัง แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ได้ครับ ซึ่งเป็น อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นั่นเองนะครับ เส้นทางนี้ก็สามารถที่จะ ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอำเภอบ้านโฮ่งเนี่ยค่อนข้าง ที่เป็น พื้นที่นะครับ เป็นชัยภูมิที่สามารถ ที่จะเชื่อมต่อไปยัง แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ในเขตที่เป็นจังหวัดตาก แล้วก็เขตที่เป็น จังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับ ถือว่า ก็ อยู่ในรัศมีที่ ถือว่าไม่ไกลมากนะครับสำหรับใครที่เป็นสายท่องเที่ยวสายขับรถ ชิลๆไกลๆนะครับ ก็ ผมเองต้อง ขออนุญาตสิ้นสุดคลิปนะครับ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปที่ไหนอีกนะครับ ก็จะ รีวิวเส้นทางสวยๆนะครับ ที่เป็นโซนทางภาคเหนือนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ได้เป็นข้อมูลนะครับ เป็นความรู้ ในการสำรวจเส้นทางก่อนที่จะ เดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปทำธุระ หรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ในการที่จะ ใช้เป็นข้อมูลในการที่จะ วางแผนก่อนการเดินทางนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ